TAR Sport ภูมิใจนำเสนอ วันนี้มาพูดคุยกันถึงประเด็นนี้ครับ ภาคสาม แอคชั่นดีหรือไม่ หลังจากที่พวกเราได้เห็นตัวอย่างที่ สอง ของอนิเมะวันพันแมนซีซั่นสามไปแล้ว พวกเราได้เห็นความว้าวของภาพที่สวยขึ้นครับ และก็จังหวะตลกนะครับ ซึ่งน่าจะทำได้ดีละการแสดงสีหน้าของตัวละครนั้นทำได้ดีระดับหนึ่งเลย ถือว่าดีมากๆเลยครับ ดีกว่าภาค สอง อย่างชัดเจน แต่มันก็ยังเหลืออีกอย่างหนึ่งที่พวกเรารู้สึกเป็นห่วง และพวกเขาก็ยังไม่โชว์ให้กับพวกเราได้เห็นเลยวันพันแมนเป็นอนิเมะตลก อันเนี้ยเราเข้าใจดี แต่อีกอย่างหนึ่งที่เป็นจุดขายของวันพันแมนนั่นคือฉากแอคชั่นคำถามมากมายของเหล่าแฟนคลับอย่างพวกเราครับว่า เอ๊ะ แล้วไม่โชว์มาแบบนี้ กักเอาไว้แบบนี้แอคชั่นจะดีหรือเปล่า เพราะพวกเรามีตัวอย่างให้เห็นแล้วครับว่าในอนิเมะซีซั่นสองนั้นมันมัน มัน ไม่รู้จะบรรยายอย่างไรครับ ฉากมันไม่ได้อลังการขนาดนั้น แต่มันก็พอดูได้ละ แต่แฟนคลับวันพันแมนที่มีภาพจำหรือภาพติดมาจากซีซั่นหนึ่งที่มันเคลื่อนที่ด้วยความรวดเร็ว ฟู่แล้วไปกระแทกกันอย่างหนักหน่วงตุ้มแอคชั่นสุดอลังการงานสร้าง ในภาค สอง ความรู้สึกนั้นมันหายไปเยอะเหลือเกินครับ แถมในฉากแอคชั่นต่างๆ แทนที่มันจะสู้กันอย่างดุเดือด มันกลับกลายเป็นการสู้กันแบบแป๊ะแป๊ะเพราะแป๊ะ ซึ่งเราก็ห่วงครับว่าภาค สาม มันจะเป็นแบบนั้นหรือเปล่า โดนด่ามาแบบโอ้โหสุดขีดเลยครับในอนิเมะภาค สอง ภาค สาม เนี่ยแฟนคลับอย่างพวกเราก็รู้สึกเป็นห่วงเขาว่ามันจะทำได้ดีหรือเปล่า ตอนนั้นก็ไม่ได้คิดอะไรนะ ภาค สอง มันแล้วก็แล้วไป แต่พอมีการประกาศสตูดิโอในการทำภาค สาม ซึ่งเป็นสตูดิโอเดิมที่ทำภาค สอง เนี่ย พวกเราก็รู้สึกเป็นห่วงจริงๆครับแต่ดูเหมือนว่าในรอบนี้เขาจะไม่ได้รีบนะครับ เพราะว่ามีเวลาในการทำค่อนข้างเยอะ และเงินก็น่าจะเยอะกว่าภาค สอง ด้วย ความรู้สึกของพวกเราก็มันก็ต้องดีกว่าเดิมแล้วล่ะ เพราะว่าไม่จำกัดเรื่องเวลาและไม่จำกัดเรื่องงบประมาณแล้วนะ แต่ก็ยังแอบเป็นห่วงเขาเพราะว่าค่ายเนี้ยส่วนใหญ่ก็จะทำภาพสวยอันนี้ยอมรับ แต่เป็นค่ายที่ไม่ค่อยได้ทำการ์ตูนแอคชั่นเท่าไหร่นะครับ อันนี้น่าเป็นห่วง ใจจริงๆคุณต้าเนี่ยอยากจะให้ ยู เอฟ โอ Stable นะมาทำแบบให้มันอลังการงานสร้างไปเลยเนาะเพราะเราพูดกันหลายครั้งแล้วครับว่าตั้งแต่อนิเมะภาค สาม สี่ ห้า หก หรือไปจบภาคกาโร่เนี่ยมันเป็นภาคที่ค่อนข้างอลังการงานสร้างครับ อาจารย์มุรตะเนี่ยวาดแบบใส่สุดเลย ฉากการต่อสู้ การจับคู่การต่อสู้ รวมไปถึงฮีโร่ที่ออกมาเป็นระดับคลาส เอส และรวมไปถึงผู้บริหารระดับสูงของสมาคมมนุษย์ประหลาดเป็นระดับมังกร ซึ่งการต่อสู้มันจะไม่ได้เป็นระดับฮีโร่คลาส ซี ต่อสู้กับระดับปีศาจอะไรแบบนี้แล้วอะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องอลังการงานสร้างมันต้องตุ้มตุ้มโอ้ย ไม่อยากบ่น อ่ะกลับมาโทนเสียงเดิมนะแม่เมื่อกี้นี่ขออภัยด้วยมันใจมัน <laughs> อยากให้ ยู เอฟ โอ Table มาทำนะฮะอ่ะกลับมาที่ค่ายที่พวกเรารักกันต่อนะครับ นั่นก็คือ เจ ซี Staff นะครับที่มาทำภาคสาม พูดถึงตอนภาคสองเล็กน้อยนะครับ ภาพไม่ค่อยดีนะฮะ แล้วก็ในฉากแอคชั่นก็ไม่ค่อยดี พอมาเป็นภาคสามเนี่ยเราก็รู้สึกว่า เอ๊ะเราจะคาดหวังได้หรือเปล่า แต่เขาก็รู้สึกว่าจะให้ความมั่นใจกับพวกเรานะว่าจะทำให้ดีกว่าภาคสอง และพวกเราก็รอคอยกันครับ ก็รอคอยกันถึงระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะข้ามปีกันเลย หลังจากที่มีตัวอย่างแรกมานะครับ พวกเราก็คาดหวังว่าจะได้ดูแล้วล่ะ ถึงแม้ว่าตัวอย่างแรกการต่อสู้มันยังจะไม่เท่าไหร่นะฮะเป็นฉากการต่อสู้กันระหว่างกาโร่ที่ได้เจอกับ Royal Ripper และก็แมลงเทพ เป็นฉากที่จะต้องเล่าประกอบไปในจังหวะที่ซอมบี้แมนนะครับพูดคุยกับดรเจนัสซึ่งถ้าหากจะ slow ก็ได้นะ พวกเรารู้สึกว่ามันภาพมันไม่ค่อยเร็วนะครับ แต่มันก็ถูกต้องเนาะตามแบบฉบับของมังงะก็ต้อง slow เล็กน้อยอะเนาะเพราะว่าจะได้มีการเล่าเรื่องกันให้มัน smooth หรือว่าเล่าเรื่องพอดีกับการต่อสู้ <laughs> อันนี้ผมบ่นนิดน้อยนะ ถ้าหากเป็น Madhouse เนี่ยเขาก็จะทำแบบเดียวกันนะครับ นั่นก็คือให้มันเป็นฉากต่อสู้ที่พอดีกับการเล่าเรื่องนะครับ ที่มันค่อนข้างยืดยาวเล็กน้อยนะ เพราะว่าบทคำพูดของดรเจนัสเนี่ยก็จะพูดถึงการปลด limiter ของไซตามะนั่นเอง ถ้าเป็น Madhouse ทำนะ ผมเชื่อว่าเขาจะปรับฉากให้มันเร็วอะเร็วเข้าเดิมอะตุ้ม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 อะแล้วก็เพิ่มฉากการต่อสู้ ซึ่ง Madhouse เนี่ยก็ชอบทำบ่อยๆนะครับเพิ่มเพิ่มฉากการต่อสู้ให้มันดูอลังการให้มันดูเร้าใจมากขึ้น แอบเพิ่มมากกว่ามังงะอารมณ์ประมาณนี้แหละนั่นมันคืออนิเมะแต่พอมาเป็น เจ ซี Staff ครับเอาพอดีเลยเอาพอดีกับมังงะกี่หน้าก็เอาเข้านั้นเลยครับไม่มีการเสริม มันก็เลยต้องถ้าจะไปถ้าจะทำให้พอดีมันต้อง มันต้อง slow อ่ะใช่ไหม เหนื่อยใจอ่ะเหนื่อยใจกับตัวอย่างแรกอ่ะ แต่ก็ไม่เป็นไรภาพสวยขึ้น เรารอตัวอย่างที่สองกันนะครับ ตัวอย่างแรกเนี่ยมันอาจจะเป็นแบบนั้นต้องสู้กันแบบ มันก็ไม่ได้ slow มากนะ แต่ว่ามันรู้สึกว่ามันไม่เร็วพอ เราก็หวังว่าเฮ้ยมันจะได้เห็นตัวอย่างที่สองที่เป็นฉากการต่อสู้กันระดับมังกรมากขึ้นอย่างเงี้ย มันจากการต่อสู้ที่มันอลังการโชว์ไซตามะตุ้มอารมณ์แบบนั้นน่ะ เราก็รอมาจนถึง รอรอนานเลย รอนานเลยจนถึงช่วงที่เขาประกาศวันฉายเลยแล้วก็มีการประกาศวันฉายนะครับ คือวันที่ห้าตุลา อันนี้เราก็รอคอยกัน แล้วก็ก่อนวันที่ห้าตุลาก็หวังว่าจะได้เห็นตัวอย่างกันนะ แต่สุดท้ายแล้วตัวอย่างก็ไม่มาสักทีครับ แล้วมันก็มาก่อนวันที่ห้าตุลาเล็กน้อย แล้วมีการบอกอีกนะว่าวันที่ห้าตุลายังไม่มีภาคสามนะครับ ทีแรกนะบอกว่าจะเป็นภาคสามแต่ถึงใกล้วันเนี่ยเขากลับบอกว่าเออเป็นการสรุปภาคสองเอ้ยเรารู้สึกแปลกๆแล้วนะอ่ะไม่เป็นไร แต่เราก็รอตัวอย่างที่สองอ่ะตัวอย่างที่สองมาฮะแล้วผมก็เข้าไปดูเพื่อนๆก็เข้าไปดูแล้วล่ะก็คงเห็นกันทุกคนแล้ว สารภาพมาเลยสิ่งที่พวกเราอยากเห็นที่สุดคืออะไร งานภาพที่สวยขึ้น ฉากตลก ไม่ฮะ เราอยากเห็นฉากแอคชั่น ใช่ไหมคิดเห็นตรงกันกดเก้ามาเลย พอเข้าไปดูเขากับโชว์ไอเนี่ยภาพสวยขึ้น ฉากตลก ซึ่งมันก็ยังไม่ตลกมากพอหรอกเพราะว่ามันต้องดูยาวๆ มันต้องดูฉากทั้งฉากหรือทั้งตอน หรือทั้งจังหวะนั้นน่ะมันถึงจะรู้สึกว่าตลก คืออ่ะหลายๆคนอ่านมังงะมาแล้วอ่ะมันตลกอยู่แล้วมันตลกอยู่ในตัวของวันพันแมนอยู่แล้ว แต่สิ่งที่พวกเราอยากได้เห็นไม่ใช่ภาพสวย ไม่ใช่จังหวะแก๊กซึ่งเราก็รู้อยู่แล้วว่ามันเดี๋ยวก็ตลกแน่นอนวันพันแมนมันตลกแน่นอน แต่สิ่งหนึ่งที่เชิดชูอนิเมะวันพันแมนคือฉากแอคชั่นนะ เฮ้ย ใช่ไหมตัวอย่างที่สองเนี่ยมีเวลาหนึ่งนาทีห้าสิบสี่วินาทีครับ พวกเราก็หวังว่าเฮ้ยมันต้องมีสักนิดหน่อยละกับฉากแอคชั่น ไม่มีฮะ ฉากแอคชั่นส่วนใหญ่ก็จะเป็นฉากขยับปาก ซึ่งเราก็ไม่ได้คาดหวังจะดูอันนั้นนะสรุปแล้วมันก็จบไปดื้อๆเลยครับ แล้วพวกเราก็เหวออ่ะอ่ะจบแล้วเหรอตัวอย่าง แล้วฉากแอคชั่นที่ฉันรอคอยอยู่ไหน มันจะฉายอยู่แล้ว มันเลยมีคำถามนี้เกิดขึ้นมากมายเลยครับ กับแฟนคลับทั่วโลกเลย ฉากแอคชั่นมันจะไปรอดหรือเปล่า แล้วฉากแอคชั่นของวันพันแมนซีซั่นสามเนี่ยมันจะดีจริงไหม ถ้ามันดีจริงทำไมไม่โชว์ออกมาเลยล่ะ หรือว่าเขาอยากจะกักแบบให้พวกเราบ่นกันไปก่อน เฮ้ย มันไม่ดีแน่นอน แต่ถึงวันจริงนะ วันที่ สิบสอง ตุลาที่จะถึงนี้นะ วันอาทิตย์หน้าเนี่ย ว้าว พวกเราอะตอนพวกเราดูอะว้าว ยิ่งกว่า ยู เอฟ โอ Table อีกนะ มันโอ้โหอลังการงานสร้างภาพสวยเหลือเกิน ให้พวกเรารู้สึกแบบนั้นเหรอ เพื่อนๆจะรู้สึกแบบนั้นจริงๆเหรอ คำถามเป้งๆเลยครับเพื่อนๆ ฟังผมบ่นมาตั้งนานแล้วครับ แล้วเพื่อนๆล่ะครับ คิดเห็นอย่างไร ภาค สาม ของวันพันแมนครับ แอคชั่นมันดีจริงไหม และสำหรับเพื่อนๆที่ฟังผมบ่นมาถึงตอนนี้ฮะ ขอบคุณมากๆที่อดทนฟัง แล้วก็น่าจะมีหลายๆคนที่มีความรู้สึกเดียวกันเนาะ ถ้าเพื่อนๆฟังมาถึงตรงนี้ก็อย่าลืมพูดคุยกัน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน ถ้าหากคุณไม่รู้ว่าจะพิมพ์คำว่าอะไร พิมพ์คำว่ารักหรือคำว่าบวก เพื่อให้ผมรู้ว่าคุณฟังคลิปนี้จะจบ คลิปนี้ล่ำลากันเพียงแค่นี้ แล้วพบกันใหม่กับ TAR Sport สิบสอง ตุลานี้เจอกันนะเพื่อนๆนะ ภาคสามมาละ งานแอคชั่นมันต้องมีอะเนาะ บ๊ายบาย